สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ Application สำหรับคนที่ชอบดูหนังนะครับ ชื่อแอปว่าหนังไรดีนะครับ เป็นแอปที่ไว้สำหรับอาตอนที่เราจะดูหนังแล้วไม่รู้จะดูเรื่องอะไรนะครับ ก็มาสามารถใช้แอปนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นให้เข้าสู่ระบบด้วยการใช้อีเมลนะครับนะฮะแล้วก็กด Keep Me Sign นะครับนะฮะแล้วก็กดถัดไปแล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้คือมันจะส่ง PIN มาในอีเมลของเรานะครับนะแล้วก็ไปเอา PIN จาก Gmail ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ Gmail นะครับ แล้วก็รันใหม่ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็รันใหม่นะครับ นี่แล้วก็จะเจอรหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเอานะครับ แล้วก็ครอบทั้งหมดแล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปใหม่อีกครั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งอะเครื่องผมช้า แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็ sign in ลงไปครับ รอแป๊บนึงฮะเน็ตช้านิดนึงฮะโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหน้าหลักหนังแนะนำแล้วก็หมวดหมู่นะครับ ข้างล่างก็จะมีอันนี้ก็จะหน้าหลักนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ มีแพลตฟอร์มนะฮะ กดเข้าไปก็จะไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ ต่อไปเป็นหนังแนะนำนะครับ ก็จะมีหนังแนะนำหลายเรื่องเลยฮะนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับไปกดโฟลเดอร์ก็จะมีโปสเตอร์นะครับ มีตัวอย่างหนัง แล้วก็มีคลิกเข้าไปดูหนังนะครับ ก็จะเข้าไปที่สตรีมมิ่งนั้นๆนะครับ ถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ ซึ่งอ้างอิงมาจากแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับนะต่อไปนะครับก็เป็นหมวดหมู่นะครับเนี่ยก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ แอคชั่น ดราม่า แอดเวนเจอร์นะครับ comedy ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ